เดี๋ยวเดี๋ยวว่าแม่พุ่งมากคน นี่กับแม่ว่ามาถึงกับว่าเออผู้ผมโจทย์ผมตีรถมาปิดกันนี่ครับผมตามกำนี่
ที่มัน ที่ช่วยมั่งไปเลยนะ
ผมผมตามนี่นะครับผม
เดี๋ยวก็ตรวจสอบนี่แหละมึงไม่ได้มากอ่ะ
ไม่บิ๊กแต่รถ
เออ
หมายเลขไม่ล่ะ
นี่หลักฐานมา
การยังกับด่านด่านได้กันว่าว่ารถผมยังกะลักตั้งเรียบร้อยกันเนี่ย
หมายเลข
แต่จนว่าไม้ผมเดี๋ยวอีเจอรถลากอยู่ครับ
เดี๋ยวเกี่ยวเลยลาวแล้วมึงมันปืนนะ
ไม่อินเกเลง
ไม่ไหนเกลือกินไหนเกลือก็เลยก็เกลือกัน
โอ้ครับ
พอกัน ไปวักไว้ไปวักไว้ ขึ้นรถไป
ไม่กับตู้เมเล่งกับเมแล้วกับหวนแม่
ไปนั่งไป
กวนน้องที่รถน่ะนะมาไหนก็มา มาจับน้องมานี่นะ
ในตัวรับผมละอีกเรื่องนะ
ไป
ไว้ไว้มึงเร็ว
นั่นเป็นจ่ายอย่าจ่ายนะไป
ทีนี้ว่าคงด้วยย่าแม่มากคนแล้วก็เล่นง่ายเลยตายนี่
นี่
ครับผม
ไปขึ้นล่างรถไปไป
ร่องคนเปือนนี่เปือนจะตีมารถน่ะนะเว่าเตียนว่าทะเบียนโบสนี่ก็ว่าน้องหลักรถกันมา
เอา
แม่มากคนดังไม่กล่าวแม่ผมก่อนกับแม่ผมว่า
ก็ขายเยอะอะไร
ตามไปเองเนี่ยสิบเจ็ดกับ
ก็ตามเลยเอาขึ้นไปดังไปดังเราตีเราปักไป
ไม่ผมไม่กล่าวแม่คนนี่กำหนึ่งคน ผมกล่าวแม่ผมก่อน ผมเรียกความรู้สึกนะผมเร่งตรงๆมาถึงมา
ที่ไหนร้อยมา กูไปตายได้ที่อ่ะ
มามาฟาดหน้าปะนี่มาถึงเออว่าผมเราได้ตีรถแต่พี่ตรงไหนกับรถ
เอ้า เดี๋ยวมันเป็นก็ตรวจสอบเดี๋ยวเราตรวจสอบคิดตรงไหนแล้ว
รถรถตาย
มันเกี่ยวร้อยกันนี่ก็ตรวจสอบเหรอ
แต่เต้นมาดึงมือปะนี่เลยนะ
อ๋อ จริงเลย
เออ
ผมไม่ใจกวนอะไรเลยเออแต่ผมเก้รถตีรถกันมาอยู่ดีตึง
คนนั้นได้เหรอ ร้านนี้ผมมาผมตัวมาคนได้ไหม
ตึงมาตั้มแบบนี้ครับ
เออ
ไม่บอกใต้รถแล้ว
ไปใต้ใต้ไปเลยโอ้ย
มาขึ้นรถไปขึ้นรถไป
มา
ไปขึ้นรถไป ไป ไปหมาแหม่ม ขึ้นไป ไปขึ้นไป
ให้เมียผมมาคนนี่
ขึ้นไป
โอ้ยโอ้ย
ขึ้นรถ โอ้ยอย่า
เหลือในผมพี่อะไรครับ
ขึ้นรถไป ขึ้นรถไป